ขึ้นไปกระสีขาเต็มปากถังวันนี้ว่าไงแบบไหนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วหนึ่งสองสามหัวนี่ว่าไงผมแล้วก็ยืนขึ้นไปแบบไหน ปุ้ยว่าไง สงสัยไม่ได้ฉีดยาเบาหวานมา ด้านนี้ด้านนี้ก็โชว์ลีลาด้านนี้สลาย ด้านนี้ว่าไง แบบไหนลีลาไหนยืนขึ้นไปไปก่อน มันธรรมดาเกินมาไงอ่ะขอแบบพิสดารแบบพิสดารครับอ่ะขอแบบพิสดารเท่าไหร่หัวนี่ว่าไงแบบพิสดารแบบไหนหนึ่งสองสามหัวนี่ฮือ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  สวย ไม่ว่าไงไอ้อ้วนนี่มึงมาทำไมเฮ้ย ว่าไอ้อ้วนอยากโชว์ด้วย
สตางค์โชว์ตูด
ด้านนี้ด้านนี้ว่าไงด้านนี้ด้านนี้โอ้ยด้านนี้อีแม่จ๋า ว่าไงเห็นดากผมไหมฮือ
สตางค์สตางค์
โอ้ย ว่าไงวะโอ้โห มาพอ